สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในรายวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ อย่างที่ครูเคยแจ้งไว้เดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอการสอนให้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยในหน่วยที่หนึ่ง พื้นฐานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ นะครับก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนนะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั้น หมายถึงอะไรนะครับซึ่งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั้นหมายถึงระบบที่มีการนำเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยสองเครื่องมาทำการเชื่อมต่อโดยใช้ สื่อกลางในการนำพาเช่น สายสัญญาณ นะครับคลื่นวิทยุ สายสัญญาณในที่นี้อย่างที่ทุกคนรู้จักก็คือสายอะไรครับ สายแลนใช่ไหมครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้คอมพิวเตอร์นั้นสามารถทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลและประมวลผลร่วมกันได้ นะครับ อ่าอันนี้นะครับ ก็เป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใช้เครื่องพิมพ์ร่วมกันนะครับสมมุติว่าตอนนี้ มีคอมอยู่ทั้งหมดสามเครื่อง นะครับ เชื่อมต่อกันโดยสายแลนนะครับและเครื่องปริ้นนะครับ ก็เชื่อมด้วยสายแลนแล้วก็พ่วงเข้าไปนะครับสามเครื่องนี้สามารถสั่ง สั่งปริ้นได้นะครับจากเครื่องปริ้น เพียงหนึ่งเครื่องนะครับ อ่าเรามาดูจุดประสงค์การใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับจุดประสงค์ที่หนึ่ง นะครับจุดประสงค์ที่หนึ่งเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลระหว่างผู้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สองนะครับเพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ นะครับ ทรัพยากรร่วมกันคือยังไงสมมุติว่า อ่าอันเนี้ย เป็นคอมแม่ เก็บรูปภาพไว้ หนึ่งหมื่น รูป นะครับ กิจกรรมมากมากมากมายนะครับ เครื่องหนึ่ง สอง สามไล่เรียงไปนะครับต้องการรูป นะครับต้องการรูปในกิจกรรมเดียวกันทั้งหมด สามารถเข้าไป search หาจากเครื่องแม่ได้เลยอันนี้คือการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับสาม เพื่อความประหยัด นะครับเพื่อความประหยัด คืออะไรเห็นไหมครับตรงกลางเขาเรียกว่า เคสนะครับ C A S E เคสชุดเคสหรือว่า หรือว่า เซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเคสหนึ่งเคสหรือว่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เครื่อง นะครับ โดยคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี้ยแต่ละเครื่องเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีชุดเคส ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ทำให้ประหยัดเห็นไหมครับ ใช้เคส นะครับ ใช้ ซี พี ยู เพียงแค่ชุดเดียว สามารถควบคุมได้ทั้งหมด นะครับ สามารถทำงานได้ด้วยนะครับ อ่า สี่ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและปลอดภัยของระบบคืออะไร เห็นไหมครับ การเข้าใช้เมลของเรา จำเป็นจะต้องล็อกอินใช่ไหมครับ ทั้ง username แล้วก็ password นะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มีความปลอดภัยนะครับ หรือ การกำหนดสิทธิ์การเข้าใช้งานนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ห้า เพื่อช่วยลดขั้นตอนการทำงาน นะครับ อย่างเช่นอะไร เห็นไหมครับ ผู้ส่ง นะครับ ผู้ส่ง ผู้รับ อันนี้เปรียบเสมือนไปรษณีย์ นะ เปรียบเสมือนไปรษณีย์ เราจะส่งเอกสาร เห็นไหมครับ จะส่งเอกสารนี้ ไปยังผู้รับ เราไม่จำเป็นต้อง เดินไปที่ไปรษณีย์ใช่ไหมครับ ไม่จำเป็น เมื่อไปรษณีย์รับ ไปรษณีย์ก็ไม่จำเป็นต้อง ขับรถไปส่งทางนี้ไม่จำเป็น นะครับ ปัจจุบันการส่งเอกสาร ก็เพียงแค่สแกน อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์หรือว่าส่งเมลผ่านอินเทอร์เน็ตไปที่เซิร์ฟเวอร์กลาง เซิร์ฟเวอร์กลางก็จะนำข้อมูลไปถึงผู้รับ เห็นไหมครับว่าการส่งข้อมูลนั้นนะครับลดขั้นตอนการทำงานเยอะมากนะครับ หก เพื่อความสะดวก ในด้านการสื่อสาร นะครับ ซึ่งความสะดวกในด้านการสื่อสารนั้น อย่างเช่น เห็นไหมครับ เราสามารถนะครับดูข่าว นะครับ หรือว่าติดตามข่าวได้จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โดยไม่ต้องดูหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี้ยจะถูกเก็บไว้ในเครื่องนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปมาดูในส่วนของประโยชน์ของระบบเครือข่ายนะครับ ประโยชน์ของระบบเครือข่าย ซึ่งประโยชน์ ด้านแรกก็คือด้านบริการ นะครับ ด้านบริการนั้น นะครับ เนื่องจากการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันนะครับ เขาบอกว่ามีช่องทางที่ให้เราสามารถนะครับ หรือว่ามีช่องทางในการบริการผ่านระบบเครือข่าย นะครับ อินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมมาก นะครับ เช่น อะไรครับ เว็บไซต์ต่างๆ ใช่ไหมครับ การบริการ ของกรมสรรพากร บริการชำระภาษีผ่านเน็ต บริการจองตั๋วเครื่องบิน นะครับ บริการอะไรครับ จองตั๋วหนัง บริการสั่งสินค้า ออนไลน์ เห็นไหมครับ อันนี้ในด้านบริการนะครับ เป็นประโยชน์ ต่อไปประโยชน์ที่สองก็คือประโยชน์ด้านการสื่อสาร ข้อมูลและการจัดการ นะครับ เช่นอะไรครับ ในแต่ละหน่วยงานจะแยกออกเป็นฝ่ายใช่ไหมครับ แต่ละฝ่ายก็จะแบ่ง ออกไปตามขนาดของงาน เช่น โรงงานอุตสาหกรรม ห้างสรรพสินค้า นะครับ ซึ่งสมมุติว่าโลตัสนะ ไม่ได้มีที่เดียวในประเทศไทย มีหลายๆที่ เห็นไหมครับ มีหลายๆที่ห้างสรรพสินค้าตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็มีการสื่อสารข้อมูลแล้วก็การจัดการภายในหน่วยงาน นะครับ ใช้อะไรครับ ใช้วอนะครับ ใช้วอในการติดต่อสื่อสารภายในห้างสรรพสินค้านะครับ ประโยชน์ที่สาม ด้านการใช้จ่ายในการ ดำเนินการ นะครับ การใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับในเครือข่ายทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายในหน่วยงาน นะครับ สี่ ด้านธุรกิจ นะครับ ด้านธุรกิจการเงิน นะครับ เช่นการฝากถอนในเคาน์เตอร์เซอร์วิส ในเซเว่นนะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์ของธนาคาร นะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ระบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ธุรกิจ ห้า นะครับ การเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนข่าวสาร หก การพัฒนาการศึกษาค้นคว้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันการพัฒนาการศึกษาค้นคว้าเนี่ย เรานะครับ มีช่องทางในการศึกษาค้นคว้ามากมาย นะครับ เจ็ด ทางด้านการแพทย์ นะครับ ทางด้านการแพทย์ การรักษาสมัยใหม่เนี่ยนะครับ ปัจจุบันมีการนำระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย ในการบริการข้อมูลเพื่อรักษาผู้ป่วย นะครับ ทำให้นะครับเมื่อผู้ป่วยนะ เข้ารับการบริการในโรงพยาบาลแล้ว แต่ละฝ่ายที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาก็สามารถนะครับเรียกดูข้อมูลของผู้ป่วยได้ นะครับ ข้อมูลของผู้ป่วยนั้นไม่หายนะครับ ทางด้านความบันเทิง อันนี้พวกเราน่าจะนะครับ ชัดเจนนะครับ ความบันเทิง ดูหนังฟังเพลงนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ดูหนังฟังเพลง ดูภาพยนตร์นะครับ โหลด หรือว่าเล่นเกมนะครับ ประโยชน์ ข้อที่เก้า โฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือ ปัจจุบันเครือข่ายออนไลน์มีประโยชน์มากนะครับ อย่างเช่น เราขายขายกระเป๋าขายเสื้อผ้า นะครับ เราก็โพสต์ผ่านทางเพจ Facebook ใช่ไหมครับ หรือว่า ไอ จี อะไรต่างๆนะครับ เก้าข้อนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ต่อไป นะครับ องค์ประกอบของระบบเครือข่าย นะครับ ซึ่งองค์ประกอบของระบบเครือข่ายนั้น นะครับ องค์ประกอบที่หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ใช้งานบนเครือข่ายนั้น มีทั้งคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่อง ทั้งแม่ข่าย แล้วก็เครื่องลูกข่าย ซึ่งเครื่องแม่ข่าย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เซิร์ฟเวอร์ ในระบบเครือข่าย นะครับ เซิร์ฟเวอร์คืออะไร คือให้บริการทรัพยากรนะครับ การให้บริการทรัพยากร กับเครื่องลูกข่ายที่ได้ลองร้องขอเข้ามา เช่น บริการไฟล์ข้อมูล บริการงานพิมพ์อะไรต่างๆนะครับ เครื่องแม่ข่ายคืออะไร คือ อันนี้แม่ กระจายไปให้ลูกๆนะครับ กระจายไปให้ลูก ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งลูกนั้นสามารถเรียกใช้งาน หรือว่าร้องขอจากเครื่องแม่ได้เลยนะครับ สอง สถานีงานนะครับ สถานีงาน สถานีงานนะครับ เป็นเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์หรือเครื่อง พี ซี ทั่วไปที่เชื่อมกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ทำหน้าที่เป็นสถานีปลายทาง หรือสถานีงานที่ได้รับบริการจากเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย หรือเรียกว่าคอมพิวเตอร์ลูกข่ายนะครับ นี่ครับ เครื่องสถานีงานก็คือเนี่ยเครื่องลูกนะครับ ส่วนเครื่องแม่ข่ายก็คือเครื่องแม่นะครับ วิธีจำง่ายๆสอง อุปกรณ์สำหรับเครือข่ายนะอุปกรณ์สำหรับเครือข่าย หรือภาษาอังกฤษว่าฮาร์ดแวร์ นะฮาร์ดแวร์ก็คือ อะไรก็ตามที่เราสามารถ จับได้นะครับ จับได้ที่เป็น อุปกรณ์นะหรือว่าส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ หนึ่ง เน็ต Network Card Network Card เป็น จุดเชื่อมต่อระหว่างคอมและระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรือเรียกว่า LAN card นะครับ การ์ดแลนนั่นเอง นะครับ การ์ดแลนก็คือ เป็นจะเป็นแท่งประมาณเนี้ยนะครับ รับสัญญาณนะครับ รับสัญญาณจากเครื่องแม่ข่าย เป็นสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เป็นสัญญาณ Wi-Fi รับมาแล้วก็เราก็สามารถ เล่นเน็ตได้นะครับ อันนี้ก็คือการ์ดแลนนะครับ สอง อุปกรณ์เพื่อการเชื่อมต่อเครือข่าย นะครับ เช่น สวิตช์ใช่ไหมครับ hub สวิตช์ เราเตอร์ bridge เราเตอร์นี้พวกเราน่าจะรู้จักกันดี นะครับ ที่บ้านแต่ละคนที่ใช้เน็ต เน็ตบ้านนะครับ ก็คือของ แคท ของ ที โอ ที ของ True หรือว่าของ สาม บี บี จะมีนะครับ ลักษณะของเราเตอร์ง่ายๆเลยนะครับ จะมีเป็นกล่องแล้วก็มีเสา สองเสา สามเสาก็ว่ากันไป นะครับ เป็นจุดกระจายสัญญาณนะครับ สาม สื่อกลางสำหรับการสื่อสารนะครับ สื่อกลางระดับสำหรับการสื่อสาร เช่น สายใยแก้วนำแสง สายเกลียวคู่ สาย coaxial นะครับ หรือว่าคลื่นไมโครเวฟ คลื่นวิทยุนะครับ อันนี้เป็นสื่อกลางสำหรับการสื่อสาร นะครับ เป็นผู้นำ ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นสะพานนั่นเองนะครับ เป็นสะพาน สมมุติว่าอันนี้เป็นต้นทาง อันนี้สะพาน อันนี้เป็นผู้ปลายทางก็คือเป็น พวกเรานี่แหละนะครับ สะพานเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสื่อกลางสำหรับการสื่อสารนะครับ ซึ่ง สื่อกลางของส่งข้อมูลนั้นก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง สื่อกลางแบบไร้สาย เอ้ยแบบใช้สายแล้วก็แบบไร้สาย อันนี้ นะครับ ใช้สายก็คืออะไร ใยแก้วนำแสง นะครับ ไร้สายนะครับ ดาวเทียม เห็นไหมไมโครเวฟ คลื่นวิทยุ นะครับ อันนี้เป็นสื่อกลางแบบใช้สายแล้วก็ ไร้สายนะครับ สี่ โปรแกรมระบบปฏิบัติการเครือข่าย นะครับ ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่บริหารจัดการทรัพยากรในเครือข่าย นะครับ ซึ่งโปรแกรมจะถูกติดตั้ง ที่เครื่องแม่ข่ายและ บนเครื่องลูกข่าย นะครับ ระบบปฏิบัติการของเครื่องแม่ข่ายนะครับ จะเป็นโปรแกรมระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งในเครื่องแม่ข่ายโดยเฉพาะ มีหน้าที่ในการ นะครับนำทรัพยากรในเครือข่ายมาเป็นเสมือน ระบบหนึ่ง นะครับ หรือเรียก อ่าซึ่งโปรแกรมที่นิยมถูกติดตั้งเครื่องแม่ข่าย เช่นอะไรครับ Unix Net NetWare Windows Server แล้วก็ Linux อ่าอันนี้ก็คือเป็น ระบบปฏิบัติการ ที่นิยมติดตั้งในเครื่องแม่ข่ายนะครับ ต่อไประบบปฏิบัติการที่นิยมติดตั้งในเครื่องลูกข่าย ก็คือ Windows นั่นเองนะครับ Windows แปด Windows สิบ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เราใช้อยู่ส่วนมากก็อาจจะเป็น ใช่ไหมครับ Windows นะครับ Windows สิบ หรือ เจ็ด หรือ แปด นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการของเครื่องลูกข่ายนะครับ อันนี้ครูขอข้ามนะครับ โปรโตคอล นะ อันนี้ก็คือเป็นเลขโปรโตคอลคือเลข ไอ พี นั่นเอง อ่ะ นะครับ จบ นะครับ สำหรับเนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งพื้นฐานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเรานะครับ จะนำสิ่งที่ครู สอนหรือว่าอธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ไปต่อยอดด้วยตนเองนะครับ ไปศึกษาด้วยตนเอง ซึ่ง นะครับ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี้ย เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อพวกเรามากในชีวิตประจำวันณปัจจุบันนี้ นะครับ ครูก็อยากให้พวกเรามีความตั้งใจมีการต่อยอดในเนื้อหา นะครับ ซึ่งครูอาจจะพูดในรายละเอียดได้ไม่ครบเท่าไหร่นะครับ ครูก็อยากให้พวกเรานั้นไปศึกษาด้วยตนเองนะครับ ไปอ่านด้วยตนเอง ซึ่งไฟล์เนี้ยครูก็อัปโหลดไว้ให้แล้วในห้องเรียนคลาสรูม นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงานมอบหมายนะครับ ที่ครูจะให้พวกเราทำก็คือแบบฝึกหัดที่หนึ่ง นะครับ หน่วยที่หนึ่ง ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อ เห็นไหมครับ สิบข้อ ก็คือถามแล้วก็ตอบทำลงในสมุด นะครับ เดี๋ยวครูจะชี้แจงใน โพสต์งานห้องเรียนคลาสรูมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ ครูก็ขอยุติการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ